ใครหาซีรีส์เกาหลีแนวล้างแค้นโหดๆต่อสู้เก่งๆ ต้องเรื่องนี้เลยครับพระเอกลุยเดี่ยวมันมากฉากต่อสู้โคตรดิบโคตร real ดูแล้วโคตรสะใจ เรื่องนี้คือ Mercy for None ดับแค้นไร้ปรานีรับชมได้บน Netflix พร้อมพากย์ไทยครับ โดยจะเล่าเรื่องราวของนัมกีจุนครับมือขวาแก๊งใต้ดินที่ปัจจุบันถอนตัวไปใช้ชีวิตแบบสงบๆแต่ 11 ปีต่อมาน้องชายของเขาเสียชีวิตครับเหมือนโดนสั่งเก็บอะไรประมาณนั่นแหละพระเอกโกรธแค้นมากเพราะว่าเพิ่งเจอน้องชายไปเองรู้ตัวอีกทีน้องไปเฝ้ารากมะม่วงแล้ว หลังจากไปเยี่ยมศพน้องปฏิบัติการการล้างแค้นที่ยอมแลกด้วยชีวิตก็ได้เริ่มขึ้นครับ ตอนแรกก็เริ่มจากพวกแก๊งวัยรุ่นอันธพาลที่ถูกว่าจ้างไปเก็บน้องชาย หลังจากนั้นก็เข้าสู่ปมความลับที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงก็ไปพัวพันกับผู้มีอำนาจและองค์กรที่เคยทำงานในอดีตด้วยฮะ คนที่เคยคุ้นหน้าคุ้นตากันก็อาจจะอยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของน้องชายพระเอก ใครคือ last boss ใครคือตัวการก็ต้องตามหาคนนั้นแหละครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นซีรีส์แอคชั่นล้างแค้นที่ผสมผสานปมปริศนาได้น่าติดตามมาก ฉากแอคชั่นก็เข้มข้นดุเดือดโลหิตกระจาย พวกฉากต่อสู้ระยะประชิดดิบโหดสะใจมาก ปริศนาการเสียชีวิตของน้องก็ซับซ้อนไปอีก กว่าพระเอกจะเข้าถึงตัวบงการที่แท้จริงก็ไล่เก็บไปนับไม่ถ้วนแล้วครับ แล้วพระเอกเป็นคนนิ่งๆ เน้นใช้กำลังอย่างเดียว feel จอห์นวิกเลย ลุยเดี่ยว1ต่อ 10 ต่อ100ก็ได้หมดนะไปเกณฑ์คนมาเหอะ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง การล้างแค้นจะไปจบลงที่ตรงไหน แล้วใครคือตัวบงการที่แท้จริงก็ต้องตามมาดูกันครับ Mercy for None ดับแค้นไร้ปรานีรับชมได้แล้วทาง Netflix ครับ มีพากย์ไทยด้วย ใครได้ดูแล้วคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์คุยกับเพื่อนกับผมได้นะ